แต่ว่าการทำงานของเราอาจจะเปลี่ยนแนวทางไปนิดหน่อยอย่างที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ยหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วเขาก็จะมีชมรมของผู้เกษียณ แล้วพวกพยาบาลพวกหมอก็จะกลับไปที่โรงพยาบาลไปช่วยอำนวยความสะดวกในโรงพยาบาล เนี่ยก็จะมีความสุขกับการทำงาน แต่อาตมาคิดว่าถ้า60แล้วเนี่ย เราก็จะมีความสุขกับการได้อยู่กับลูกกับหลานการมีความสุขกับการได้ ทำงานภายในครอบครัวมีความสุขกับการทำงานเพื่อสังคม เรายังมีเวลาอีกเยอะ60ปีเนี่ยยังไม่ถือว่าอายุมากเพราะว่าดูแต่ละท่านนั่งอยู่ในที่นี้เนี่ยไม่น่าจะถึงวัยเกษียณ ก็ยังสามารถที่จะ เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้อีกมาก ดังนั้น เราจะทำยังไงให้ตัวของเรามีความสุขเราให้ได้หลายอย่างพระพุทธศาสนาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการให้หลายอย่างอย่างอาตมาภาพเนี่ยอุทิศงานอุทิศตนเพื่องานดูแลผู้ป่วยก็ถือว่าเป็นการให้อย่างหนึ่งแต่ว่าการให้เนี่ยอย่าให้แล้วหวังผลตอบแทนหลายคนให้แล้วหวังผลตอบแทนนะมีหลายกรณีด้วยกันมีอีกเคสหนึ่งเนี่ยคุณโยม เคสเนี่ยเป็นคุณยายอายุประมาณ70กว่า ตักบาตรตอนเช้านะตักบาตรในตอนเช้า อาตมาภาพก็เดินไปบิณฑบาตวันนั้นนะแต่ก่อนนี่ชอบเดินบิณฑบาตตอนเช้า ก็ไปเจอคุณยายท่านนี้ คุณยายก็บอกอุ้ยวันนี้ดีใจมากท่านมหามาบิณฑบาตก็ใส่บาตรพอใส่เสร็จเรียบร้อยอาตมาก็ให้พรอายุวัณโณสุขังพลังคุณยายบอกว่าแหมพรอย่างนี้เมื่อกี้พระองค์นั้นก็ให้แล้วไม่อยากได้หรอก ให้พรใหม่เหอะ เอาก็พรอย่างเงี้ยเขาให้กันทั่วโลกพระก็ท่องกันอย่างเงี้ยคุณยายจะเอายังไงพรเอายังไง คุณยายก็บอกว่าขออวยพรให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ฮะอยากได้อย่างนั้นเนี่ย อาตมาก็ต้องมาประดิษฐ์พรใหม่ แต่งบาลีสดๆอายุวันโนถูกหวยที่1ชัยโยชัยโยนะคุณโยม โยมยายก็สาธุ เดินไปบิณฑบาต1 กิโลกลับมาคุณยายยังอยู่ที่เดิม ก็มันจะมีใบลอตเตอรี่นะทั้งบนดินทั้งใต้ดินของแกแกก็เอาวางริมถนนเต็มเลยนะรถก็ผ่านเฟี้ยวฟ้าวอาตมาว่าคุณยายทำอะไรนะทำไมไม่เข้าบ้านเอาใบอะไรมากองไว้เนี่ยเอ๊ะท่านอยากขัดโชคขัดลาภได้ไหมตอนนี้กำลังเอาใบเนี่ยเรียงแล้วก็ให้เทวดาข้างบนดูตอนเย็นจะได้ออกตามนี้ เคล็ดลับของแก ว่าอย่างนั้นงั้นคุณยายก็ให้เทวดาดูไปก่อนนะอาตมาจะกลับไปฉัน สมัยนั้นเขามีถ่ายทอดทีวีเนาะเวลาลอตเตอรี่ออกเนี่ยเขามีถ่ายทอดทีวีสมัยนี้ไม่ค่อยมีละพอลอตเตอรี่ออกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณยายพุ่งตรงสู่วัดปันเสาถลกผ้าถุงขึ้นครึ่งน่องนะ ท่านมหามีที่ไหนโผล่มานี่หน่อยเนี่ยอาตมาก็อยู่บนวิหารกำลังสวดมนต์กันอยู่ เราก็ตกใจนะก็นึกว่าใครจะเป็นจะตายก็ลงมาทำไมคุณยายคุณยายก็ชี้เลยนะวันหลังนะอย่าโผล่ไปบิณฑบาตตอนวันหวยจะออกนะ ทำไมเหรอเนี่ยทำบุญกับท่านเนี่ยไม่ถูกหวยเลยวันก่อนทำกับเณรถูก2ตัว วันหลังท่านอย่าโผล่ไปเด็ดขาดนะ ไม่ได้สักตัวเนี่ย อาตมาก็มานั่งนึกเนาะเอ๊ะตอนเช้าคุณยายทำบุญด้วยอะไรก็ใส่ไข่ต้มใบหนึ่งก็ประมาณ3บาทข้าวเหนียวปั้นหนึ่งก็ประมาณ2บาท5บาทกล้วยน้ำว้าลูกหนึ่งก็ประมาณ5บาทรวมๆแล้วก็ประมาณไม่เกิน20คุณยายจะเอา4ล้านนะแป๊บเดียวเองอันนี้คือการให้แล้วก็อยากได้ตอบแทนเยอะๆอันนี้ผิดหลักการทางพระพุทธศาสนา ความสุขเนี่ยแสวงหาไม่ยากไม่ว่าจะอยู่วัยไหนก็ตามความสุขง่ายที่สุดก็คือความสุขเกิดจากการให้ นะฮะอย่างอาตมาทำเนี่ยก็คือการให้อย่างหนึ่ง ให้กับญาติโยมได้มีความสุขเราอย่าหวังผลตอบแทนถ้าหากว่าเราให้แล้วเราไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยคุณโยมมันจะได้มากกว่าที่เราให้ไปหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นเท่าแต่ถ้าหากว่าเราหวังผลตอบแทนเนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไรมาเลย มันจะไม่ได้อะไรมาเลยเพราะเราจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนเสียมากกว่าเพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้เรามีความสุขในวัยของเราเนี่ยไม่ว่าวัยไหนก็ตามเนี่ยก็คือความสุขที่เกิดง่ายๆก็คือการให้ และสิ่งที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญก็คืออภัยทานคือการให้อภัย เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ อย่างเหลือเกินก็คือการให้อภัย อาตมาภาพเนี่ยเคยขึ้นดอย เพราะว่าภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะมีอาสมอยู่บนดอยมากเนี่ยอาสมอยู่บนดอยก็คือไปเทศแถวบนดอยเยอะแยะมากมายอาตมาก็เคยถูกส่งขึ้นไปอาสมหนึ่ง ก็ไปรู้จักกับ ลูกของชาวบ้านเป็นเด็กเล็กๆเป็นผู้ชาย เป็นเด็กอยู่ก็อยู่ประมาณป.4 ป.5 เนี่ย ก็เวลาขึ้นไปก็คุ้นเคยกับเด็กคนนี้เป็นอย่างดีแล้วก็เด็กคนนี้เนี่ย ก็มาเล่นที่อาสมก็มักจะเอากระท้อนมาเอากระท้อนมาด้วย พระเห็นก็เปรี้ยวปากว่าอยากกินจังเลยกระท้อนเนี่ยมีอีกไหมมีครับ อ่ะมีเธอก็มาเก็บให้หน่อยแล้วก็เธอทุบๆๆๆนะเพราะว่าทุบแล้ว ช้ำๆแล้วเนี่ยมันจะหวานอมเปรี้ยวแล้วก็เอาเกลือมาหน่อยหนึ่งเกลือก็เกลือแกงอะเนาะบ้านนอกไม่มีเกลือป่นเกลืออะไรก็เกลือทะเลเม็ดโตๆเนี่ย ก็เอามาให้ถ้าขึ้นดอยเมื่อไหร่ก็ขอเด็กคนนี้เป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งอาตมาก็ขึ้นดอยอีกก็ไปขอเด็กคนนี้เด็กคนนี้วันนี้ทุบให้ท่านอาจารย์ไม่ได้นะท่านอาจารย์ก็ กินทั้งผลเนี่ยแข็งๆนี่ก็แล้วกันทำไมทุบไม่ได้ทุกครั้งยังทุบได้เลยวันนี้ผมเจ็บส้นเท้าครับเพราะแก้วบาดเท้า อาตมาก็อึ้งไปนิดนึงให้แสดงว่าทุกวันที่เราเคยกินของมันที่อร่อยอร่อยเนี่ย ฝีเท้ามันทั้งนั้นเลยเนาะไม่ได้ฝีมือนะมันก็เอาส้นเท้าบดให้พระอ่ะเนาะ จะโกรธก็โกรธไม่ได้นะโยมเพราะเราไปขอใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็อย่านึกถึงคำของพระพุทธเจ้าว่าอภัยทานอภัยทานอภัยทานให้รู้จักให้อภัยคนอื่นเยอะๆไงก็จะมีความสุขกับการได้ให้อภัยของคนอื่นแล้วก็ใครก็ตามที่ได้ให้บ่อยๆได้ให้คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็มีความสุขกับการให้ จะทำให้ดูอ่อนวัย แล้วก็ดูสดใส โรคภัยไข้เจ็บจะไม่มีเนี่ยโยมก็ดูอาตมาภาพก็แล้วกันตอนนี้อาตมาภาพจะเข้า40แล้วนะ39แล้วนะ39แล้วคุณโยมไม่ได้วุฒิศกวุฒิศักดิ์เหมือนในโฆษณาทีวีสักอย่างไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ย แบบเดิมๆหมดเลยนะฮะแบบเดิมๆนะเป็นรถก็รถโบราณสมัยโบราณเพราะว่าพระไม่ใช้เครื่องสำอางอยู่แล้วบวชตั้งแต่อายุ12ตอนนี้39ใช้วิธีการปฏิบัติธรรมในการชะลอความชราเนี่ยก็ดูยังสู้เด็กอายุ20 20ต้นๆได้อยู่ผิวพรรณวรรณะก็ใช้ได้อยู่นะฮะก็ใช้วิธีการวิปัสสนา และความสุขที่อาตมาอยากจะแนะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัววิปัสสนานี่แหละตัวการปฏิบัติธรรมนี่แหละเป็นความสุขที่วัยของเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้เพราะตอนที่เราทำงานเยอะๆเนี่ยเราไม่มีเวลาหลายคนบอกว่าไม่มีเวลาเข้าวัดเข้าวาไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเลยพอหลังเกษียณแล้วเนี่ยก็หาเวลาเข้าวัดเข้าวาไปปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะทำให้จิตใจของเรางดงาม เมื่อจิตใจของเรางดงามเนี่ยโยมโรคภัยไข้เจ็บก็หาย เรื่องของสุขภาพพรรณนามัยก็ดีเนี่ยมีการวิจัยด้วยคุณโยม วันนี้พูดเรื่องของแพทย์เนาะก็จะขอกล่าวอ้าง ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณด็อกเตอร์นายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระ ถ้าสมมติว่าโยมอ่านหนังสือศาสตร์ชีวิตโยมคงจะเคยเห็นบทความที่อาจารย์หมอท่านเขียนไว้ อาตมาภาพได้รับการเชิญ โดยอาจารย์หมอ วิจิตรนี่แหละให้ไปที่กรุงเทพมหานครไปสนทนาธรรมกัน อาจารย์หมอท่านก็บอกว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าจะมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข บุคคลนั้นเนี่ยจะต้องมีศาสนา เป็นที่พึ่งก่อน และตัวที่จะทำให้ชีวิตของคนเนี่ยแข็งแรงอายุยืนยาวได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำจิตใจให้สงบบริสุทธิ์มีสมาธิท่านไม่ได้เน้นเฉพาะพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะท่านเน้นว่าทุกศาสนาศาสนาไหนก็ตามที่มีการทำสมาธิจะทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขแล้วก็เป็นชีวิตที่ยืนยาว ดังนั้นเนี่ยโยมทั้งหลายตัววิปัสสนานี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขได้ สามารถทำได้ง่ายๆโยมไม่ต้องไปวัดก็ได้เพราะบางคนไปวัดเนี่ยวิปัสสนามันไม่เกิดอย่างบางคนเนี่ยถ้าเวลาไปวัดเนี่ยก็จะไปจับกลุ่มนินทากัน อย่างของอาตมาภาพอยู่วัดก็จะมีเนี่ยเวลาบางคนเนี่ย ไปก็ไปหาเรื่องทะเลาะกัน ขอยกตัวอย่างเนาะก็ยกตัวอย่างนี้เป็น case study อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นที่วัดของอาตมาภาพอาตมาจะมีโยมอยู่สองสามคนที่ไปวัดเพราะว่าวัดอาตมาเป็นวัดขนาดเล็ก โยมคนแรก หิ้วตะกร้า เดินไปที่วัดตอนเช้านุ่งขาวไปบอกว่าท่านเจ้าขาวันนี้จะมาถือศีลแปด ก็ไม่เป็นไรอาสมาทานศีลเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นโบสถ์ไปนั่งอยู่บนโบสถ์บนวิหาร โยมคนที่สองเดินเข้ามาท่านเจ้าขาจะมาถือศีลแปดนี่ก็ ทำไมไม่มาพร้อมกันเนาะสองหนสองทีก็ให้พระเมื่อยปากให้ศีลสองครั้ง พอยกพานทางเหนือเขาเรียกว่าขันศีลเวลาจะขอศีลพระต้องมีขันเข้าตอกดอกไม้ไปขอยกจะประเคนแล้วก็เหลือบไปเห็นโยมอีกคนหนึ่งที่อยู่บนวิหารถ้าโยมไปวัดปันเสาโยมจะเห็นว่าวิหารอาตมาเปลือยไม่มีผนังมันก็จะมองโล่งเห็นกันหมด พอเห็นปุ๊บนี่อารมณ์เปลี่ยนเลยนะโยมที่ยกขันนั่นนะเพราะว่าไม่ถูกกันคู่นี้ โยมพอเห็นปุ๊บโยมก็ทักเลยแทนที่จะประเคนโยมก็ชะงักไว้ก่อนไม่ประเคนก็ถามท่านเสียงเปลี่ยนเลยนะท่านทำไม อีนั่นมันมานานหรือยังเห็นนะ อีไหนโยมอีไหน อีนะเนี่ยจะชี้ก็ไม่กล้านะอายมือตัวเองต้องใช้ปากปุ้ยชี้เอาเนี่ยนะ ว่าขาวๆอยู่บนนะว่าเนี่ย อ๋อนะเอามาเมื่อกี้นี่จ้ะ มันมาทำอะไรมาถือศีลแปดเหมือนโยมนี่ละจ้ะอ๋อเหรอแล้วมันรับกับใครก็รับกับอาตมานะอ้าวงั้นไม่รับละศีลของท่านเนี่ยเพราะว่ามันเป็นของเหลือจากอีนั่นไปหาพระรูปใหม่มาให้ศีล ขนาดศีลมันยังไม่เอาร่วมกันเลยนะคนทะเลาะกันเนี่ยไปถือศีลแปดอยู่กับวัดเนี่ย เอาหาพระใหม่มาให้โยมอีกรูปหนึ่งมาให้ศีล เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาสวดมนต์เนี่ยก็ไม่นั่งด้วยกันนะอีกคนหนึ่งนั่งฟากซ้ายอีกคนหนึ่งนั่งฟากขวา เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ้าเวลาวิปัสสนาอยู่ที่วัดเนี่ยนะแล้วก็มีคนเยอะนะนั่งวิปัสสนา หลับตาเสร็จเรียบร้อยแล้วอาตมาก็อยู่ด้วยมันก็จะมีคนมาคนเนี่ยที่ไม่ถูกกันก็จะสะกิดเนี่ยอ่ะมึงรู้ไหมอีนั่นนะไม่ดี เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันไม่ดี ดูสิมาถือศีลแปดมีบ้านมีเมืองที่ไหนนั่นน่ะใส่สร้อยทองมาด้วยอ่ะถือศีลแปดเขาไม่ให้ใส่หรอก แล้วก็ที่ใส่มันของเก๊ เนี่ยนะนินทาเขา อยู่ข้างๆนี่ก็สมรู้ร่วมคิดด้วยนะแล้วหล่อนรู้ได้ยังไงของมันของเก๊โอ้ยทำไมกูจะไม่รู้วันก่อนกูกับมันไปซื้อร้านเดียวกันมา <laughs> ของตัวก็เก๊นินทาเขาอยู่ มัคคนายกนั่งอยู่กับแอม <coughs> มัคคนายกก็ตัวสำคัญเนี่ยข้าวเหลือจากก้นบาตรเอาไปให้หมูที่บ้านทุกวัน <laughs> ไม่ต้องไปอะโยมไปวิปัสสนาอย่างนี้ที่วัดนั่นนะอยู่ที่บ้านดีกว่า สองคนนี้เป็นอย่างนี้แล้วทะเลาะกันนานด้วยนะ มีอยู่คราวครั้งหนึ่งอาตมาสร้างโบสถ์เนี่ยก็บ้านนอกเราก็จะมีเสาลำโพงอะเนาะสูงๆแล้วก็ประกาศเชิญชวนโยมว่าอาตมาสร้างโบสถ์ตอนนี้กระเบื้องมาแล้วนะ ใครจะทำบุญก็มานะโยมนะ